Every Day with God Podcast ใช้เวลาประจำวันเพื่อการเติบโตและลงลึกในพระเจ้า ประจำวันจันทร์ที่ 11 พฤศจิกายน 2024 ซีรีส์ สู่เป้าหมายชีวิตนิรันดร์ รู้เท่าทันสิ่งรบกวน วันที่ 2 ทำไมเรามักจะโทษคนอื่น การโทษคนอื่น เริ่มต้นตั้งแต่ในสวนเอเดน สถานที่ที่มนุษย์เกิดมาเป็นครั้งแรก อาดัมโทษเอวา เอวาโทษงู และยังมีการโทษไปมาเรื่อยไป มนุษย์มีแนวโน้มสูงที่จะโทษผู้อื่น นี่เป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติบาป แต่การโทษกันไม่เคยนำไปสู่ชีวิตที่ประสบความสำเร็จ อันที่จริงเราทุกคนต่างเคยมีประสบการณ์ชี้นิ้วโทษผู้อื่น เมื่อเรารู้สึกเสียสมาธิ หรือหลงทางจากแผนการที่วางไว้ในแต่ละวัน เรามักจะหาคนที่จะโทษ และเป็นแพะรับบาปสำหรับชีวิตที่ไม่ได้เป็นไปตามแผน แต่แท้จริงแล้วคนที่ทำให้เราหลงทางไป อาจเป็นตัวเราเองก็ได้ เมื่อเราเติบโตในพระคริสต์เราไม่ควรโทษคนอื่นสำหรับความผิดพลาดของเรา แต่ควรรับผิดชอบเองอย่างเต็มที่ ซึ่งจะทำให้เกิดการถ่อมใจ หลังจากตั้งสติทบทวน เราควรตระหนักว่าตนเองคือผู้ที่ต้องรับผิดชอบต่อชีวิตตน เนื่องจากเราไม่สามารถตัดสินหรือเปลี่ยนพฤติกรรมของคนอื่นได้ จึงต้องยอมรับความจริงว่า เราต้องเปลี่ยนวิธีการตอบสนองของตัวเองต่อสิ่งต่างๆที่เข้ามา เราจำเป็นต้องให้พระวิญญาณบริสุทธิ์มาช่วยเลือกสิ่งที่ดีในแต่ละวัน ดังที่พระคัมภีร์กล่าวไว้ว่า พระเจ้าจะประทานกำลังให้เมื่อเราอ่อนแอ ใน2โครินธ์บทที่ 12 ข้อที่ 9 ถึง 10 แต่พระองค์ตรัสกับข้าพเจ้าแล้วว่า การมีพระคุณของเราก็เพียงพอกับเจ้า เพราะว่าความอ่อนแอมีที่ไหน ฤทธานุภาพของเราก็ปรากฏเต็มที่ที่นั่น เพราะฉะนั้นข้าพเจ้าจะอวดบรรดาความอ่อนแอของข้าพเจ้ามากขึ้น ด้วยความยินดีอย่างยิ่ง เพื่อว่าฤทธานุภาพของพระคริสต์จะอยู่ในข้าพเจ้า เพราะเหตุนี้เพื่อเห็นแก่พระคริสต์ข้าพเจ้าจึงพอใจในบรรดาความอ่อนแอ ในการถูกเยาะเย้ยต่างๆในความลำบาก ในการถูกข่มเหงในเหตุวิบัติต่างๆ เพราะว่าข้าพเจ้าอ่อนแอเมื่อใด ข้าพเจ้าก็จะเข้มแข็งมากเมื่อนั้น การตัดสินใจที่จะให้สิ่งใดหรือไม่ให้สิ่งใดมีอิทธิพลในชีวิต รวมทั้งการกำหนดขอบเขตที่ชัดเจน เป็นปัจจัยสำคัญต่อการมีชีวิตที่ดีและมีประสิทธิภาพ เช่นเมื่อเราทำงาน เราต้องไม่ให้สิ่งอื่นมารบกวนและดึงความสนใจไปจากเรา สิ่งนี้เป็นการกำหนดขอบเขตที่เรียนรู้และปฏิบัติได้ง่าย ขณะที่การกำหนดขอบเขตอื่นๆในชีวิตอาจยากกว่า แต่ในท้ายที่สุด เราจะต้องรับผิดชอบต่อตัวเอง และวิธีการตอบสนองต่อสิ่งต่างๆ เราต้องรับผิดชอบต่อการตั้งใจในการทำสิ่งต่างๆในแต่ละวัน นี่คือการต่อสู้ภายใน และเป็นสิ่งที่ควรพิจารณาอย่างลึกซึ้ง อย่าท้อใจ ลองอธิษฐานให้พระวิญญาณบริสุทธิ์เข้ามาช่วย และเสริมกำลังให้เราในทุกวัน ถึงเวลาแล้วที่เราจะเริ่มรับผิดชอบต่อผลลัพธ์ของสิ่งที่เราทำในแต่ละวันให้มากขึ้น เลือกอย่างมีสติ กำหนดขอบเขตให้เหมาะสม พูดกับตัวเองในกระจกว่า วันนี้ฉันจะไม่ไขว้เขวออกจากสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิต และฉันเชื่อว่าฉันจะทำได้ ในโรมบทที่2ข้อที่1ถึง3เพราะฉะนั้นมนุษย์เอ๋ย ไม่ว่าท่านจะเป็นใคร เมื่อท่านพิพากษาอีกคนหนึ่งนั้น ท่านไม่มีข้อแก้ตัวเลย เพราะเมื่อพิพากษาเขาก็ได้ลงโทษตัวเองด้วย เพราะว่าท่านที่ตัดสินเขาก็ยังประพฤติอยู่อย่างเดียวกับเขา เรารู้ว่าการที่พระเจ้าทรงลงโทษคนที่ประพฤติเช่นนั้นก็สมควรจริงๆ มนุษย์เอ๋ยท่านที่ตัดสินคนที่ประพฤติเช่นนั้น แต่ยังประพฤติเช่นเดียวกับเขา ท่านคิดว่าจะพ้นจากการลงโทษของพระเจ้าหรือ สิ่งที่ต้องใคร่ครวญและสะท้อนคิดในวันนี้ พิจารณาการจัดลำดับความสำคัญในแต่ละวัน ถามตัวเองว่า เราโทษคนอื่นเมื่อเราไขว้เขวจากสิ่งที่เราควรทำหรือไม่ ในแต่ละวัน เราจะรับผิดชอบต่อผลลัพธ์ในการตัดสินใจในเรื่องใดมากขึ้นได้บ้าง ให้เราอธิษฐานด้วยกันค่ะ พระเจ้าที่รัก เรารักพระองค์และเราอยากจะดำเนินชีวิตที่สัตย์ซื่อต่อทั้งตนเองและผู้อื่น เราไม่อยากจะโทษคนอื่นจากผลลัพธ์ในชีวิตของเรา และเราอยากจะพึ่งพาพระองค์มากขึ้นในเรื่องนี้ ขอทรงโปรดช่วยให้เราจัดลำดับความสำคัญของแต่ละวัน รับผิดชอบ และใช้ชีวิตตามแผนการที่ดีที่สุดของพระองค์ เราอธิษฐานในพระนามพระเยซู เอเมน